โคตรนุ่ม
โอ้โห ฝอยทองโอ้โห
โอ้อร่อยมาก damage แบบรุนแรงมากครับผม
รุนแรง โอ้โห หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ อืม
อือหือ อือหือ
ดูดิโอ้โหความหยอง ความไส้ทะลัก
อุ้ยอันนี้คนน่ากิน
แบบปืด
อื
ๆอื
ม
ม อันนี้อร่อยมากค่ะ
อืม
สุดยอดไปเลยค่ะ
โอ
อื้ม
อือหือ
อืม ไส้เยอะมากนะครับ อืม
อืม
แล้วมันนิ่มๆกินง่ายนะครับ
อ่า โอ้โหหมดอีกแล้ว
เผือกฝอยเผือกลาวา อืม
อ๋อเข้าใจละ
อืมเนียนมากละมุนมาก
อือหือฝอยจัดเต็ม
อืม เคยเห็นไหม
ไม่เคย
ฝอยม่วงอืมปกติเห็นแต่ฝอยดำไหม
<laughs> โอ้โห
อืม
อืม
อืมฝอยสีไหนก็ไปกดตะกร้าสีนั้นครับ
อ่า
ชอบ ชอบฝอยสีอะไร
ฝอยสีดำ